อ่าครับผมสวัสดีครับพบกับหน่อยบ้านสวนฟาร์มคนเดิมครับ เดี๋ยวค่ำคืนนี้หน่อยบ้านสวนฟาร์มสิพาไปเบิ่ง สิ่งมหัศจรรย์สิ่งหนึ่งครับ การแจ้งเหตุการบอกเหตุ โดยธรรมชาติครับสิเป็นหยัง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับ ไปแล้วครับ เอาครับมาถึงแล้วครับ สิ่งมหัศจรรย์จากธรรมชาติ ที่ผมเล่าให้ฟังครับการเตือนภัยการแจ้งภัย จากธรรมชาติครับ เราสามารถ เบิ่งได้ครับเรียนรู้ได้ครับจากธรรมชาติครับ สองสามมื้อมานี่มีข่าวจาก กรมอุตุนิยมครับ ว่าสิมีพายุ มู่หลาน สิเข้ามากระทบถึงประเทศไทยครับ ก็สองสามมื้อมานี่ก็มีเมฆ ฝนมืดครึ้มตลอดเลยครับ แต่สองสามมื้อมานี่ยังบ่เห็นปรากฏการณ์แบบนี้จักเทื่อครับ นี่ครับผมสิพาไปเบิ่ง นี่ครับ มาเป็นสายเลยครับ นี่ครับมาเป็นสายเลยนะ มันจะไม่เป้งบักใหญ่บักใหญ่ ผมขี่รถเขามา เขามาเขามาบ้าน นี่คือเส้นทางครับนี่ครับ เส้นทางเข้าบ้านนั่นคือบ้านครับ มาเห็นเป็นเส้นดำอย่างนี้แหละครับนี่ครับ เรียกว่าไม่หยังสะดอก หลายแท้วะ นี่ครับอันนี้คือ มันพากันอพยพครับ แสดงว่าฝนที่ตกหนักครับนี่ครับ นี่อันนี้แสดงว่าฝนที่ตกหนักครับ มันอพยพ อพยพแม่เป้งมันครับนี่ครับนางพญานี่ครับ นี่ตัวบักใหญ่บักใหญ่ครับมันอพยพนางพญามัน ไปอยู่บนสูงครับ เพราะว่าบ่อนที่มันอยู่นี่สงสัย มันสิท่วมท่วมรังเพิ่นครับเบิ่งทรง นี่ครับ เพราะตรงนี้นี่ ตรงนี้นี่วังคอกงัวนี่ครับ มันจะเป็นทางน้ำผ่านครับนี่ครับน้ำมันจะท่วมเบิดครับแถวนี้ครับถ้าฝนตกแห้งครับ ครับอันนี้ก็ยังเป็นขี้ตมอยู่ครับนี่ครับทางเขานี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่ง นี่ยังเป็นตมอยู่ครับยังเละอยู่ นี่ครับ อันนี้เส้นทางน้ำครับ มาจากคอกงัวพอแล้วครับนี่ครับ ทะลุมานี่ครับ มานี่ นี่ครับก็สิลงตามห้องนี่ครับ ห้องสวนนี่ครับลงไปนี่ครับ อันนี้คือปรากฏการณ์ธรรมชาติครับที่มันบอกเหตุให้เราเตือนภัยเราให้เราระวังได้ครับ ครับอพยพนางพญาครับนี่ครับเบิดฮังเลยเบิ่งทรงนี่ครับนี่ครับ ตัวบักใหญ่บักใหญ่ครับนางพญาบ่เคยเห็นกันเห็นมื้อนี้แหละครับผมก็ได้ ครับมีตัวเป้งๆครับพุ่นนะ อันนี้หมดงามครับบ้านผมเอิ้นว่าหมดงาม ครับนางพญามันครับนี่ครับโอ้ นะเอ้ยพากันอพยพอย่างคักเลยครับ แต่ว่าน้ำ น้ำฝนคืนนี้นี่สิลงหนักขนาดครับ มาทางใดล่ะ ใช่พี่ครับ พี่ นี่ครับ ออกจากนี่ ออกจากนี่แสดงว่าผงมันอยู่นี่ครับฮังมันอยู่นี่ ฮังมันอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นี่ แต่ว่าต้นไม้ใหญ่นี่เป็นทางน้ำผ่านครับทางน้ำไหล โอ้ฮังมันอยู่ทางนี้ครับ นี่ครับ เป็นทางน้ำไหลครับทางนี้ครับ นี่ครับ น้ำมันสิไหลมาทางนี้ครับทางคอกงัวคอกงัวก็เปียกเบิดครับเป็นเละขี้ตมเลยครับ น้ำก็สิไหลเข้ามานี่ครับ เข้ามานี่มันก็ผ่านลงไปพุ่น อ๋อนี่คือปรากฏการณ์ธรรมชาติที่แจ้งเตือนให้เรา ระวังไว้ครับคืนนี้แสดงว่าฝนที่ตกหนักครับ มันพากันอพยพแบบนี้นี่แสดงว่าฝนที่ตกหนักขนาดครับ มันเตือนภัยให้เราระวังไว้ครับนะครับ มันพากันอพยพไปครับไปอยู่บนสูงครับบน บนบ่มีน้ำท่วมครับ มันพากันไปใส่เดียวนำทางมันไปเนาะครับ ไปทางใด คุณนะเออหลายแห้งครับ เป็นสายแล้วครับโอ้มันจุ่มกันอยู่นี่อีก ไปทางใดแบบนี้ เฮ้ย มาพี่ครับ นี่เห็นบ่ครับน้ำพัดผ่านเบิดครับแถวนี้ครับบ่มีฮอตเศษใบตองเลยครับนี่ครับ น้ำไหลผ่านครับ ฝนมันตกมื้อนั้นครับแห้งเติบ แต่ยังบ่เห็นปรากฏการณ์แบบนี้จากเทื่อครับแต่มื้อนี้นี่เห็นครับ เห็นมันเห็นเห็นพามัน พากันอพยพครับไปอยู่บนสูงเดี๋ยวไปเบิ่งมันไป บนสูงมันอยู่บนใดครับ อันนี้คือปรากฏการณ์ธรรมชาติครับเตือนภัยให้เรารู้ไว้ว่า สิมีการฝน สิมีการมีน้ำ ฝนตกหนัก ขนาดครับคืนนี้เบิ่งช่วงครับ ครับพากันมาอยู่พี่ครับมาพี่ โอ้เดินทางไกลเติบ มาอยู่ไสล่ะ มาอยู่บ่อนั้นเฟืองครับวางไว้เฟืองครับ ถ้ามันเข้านั่น โอ้นะครับ แม่นอลีครับพุ่นนะ ห้องมันทางในผมครับบ่อนี้น้ำน้ำบ่ท่วมครับบ่อนี้ครับ น้ำบ่ท่วมน้ำบ่ไหลผ่านครับบ่อนี้ นี่ครับ โอ้เห็ดหังอยู่นี่เลยครับ นะอพยพมานี่ ครับบ่อนี้นี่น้ำน้ำบ่ท่วมครับ น้ำบ่ท่วมน้ำบ่ไหลผ่านครับบ่อนี้ พากันมาอยู่บ่อนสูงครับ บ่อนี้มันสิสูงครับมันสิเป็นเนินครับ เป็นเนินสูงครับบ่อนี้ครับ บ่อนี้มันสิเป็นเนินสูงครับวางไว้เฟืองนี่ครับเฟืองให้งัวกินนี่ครับ ครับ อันนี้คือเฟืองครับเอาไว้ให้งัวกินครับ บ่อนี้มันเป็นเนินสูงครับ มันพากันมาอยู่บ่อเนินสูง มาเบิดอพยพพุ่นนะครับมีแต่แม่เป้งบักใหญ่บักใหญ่ พุ่นนะไม่เคยเห็นก็เห็นครับเมื่อนี้ครับ มีตัวบักใหญ่บักใหญ่เออ เผื่อมันสิอพยพเบิดทางนี่ ก็สิพอดีกับฝนมาผมว่า ครับก็คือสิพอดีกับฝนมาคืนนี้ครับ ข่าวพันพยากรณ์อากาศว่าอัน พายุมู่หลานครับที่เข้าไทย นะครับ มาเบิดทางเลยครับแม่บักใหญ่บักใหญ่ นี่คือการเตือนภัยจากธรรมชาติครับให้เราสังเกตไว้ครับ บ่อนใดที่บ้านบ้านเรือนภัยที่อยู่ ใกล้ๆป่าใกล้เขา หรือว่าในพื้นที่ทุ่งไร่ทุ่งนา ประมาณนี้แหละครับ พวกนี้มันสิหุ่นจักครับมันสิมี มันสิเป็นจิตสัมผัสของมันนะครับของสัตว์แต่ละประเภทแต่ละชนิดนะครับ ครับอันนี้มันอพยพมาครับ มันย่านน้ำท่วมหังมันครับนี่ครับ โอ้ยบักใหญ่บักใหญ่ครับแม่เป้ง เตือนภัยครับอ่ะชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ครับ กดกระดิ่งติดตาม เพื่อมีคลิปใหม่ๆลงให้เบิ่งถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ กดแชร์ครับให้ผู้คนได้รับรู้นำกันครับปรากฏการณ์ธรรมชาติการเตือนภัยของธรรมชาติครับผม หน่อยบ้านสวนฟาร์มครับผม สำหรับคืนนี้ผมก็ต้องระวังจักหน่อยครับจักมันสิมาจากทุ่มครับฝนนี่ครับ จักสิแห้งสำใดครับแต่เบิ่งอาการแล้วนี่ เบิ่งมันพากันอพยพนี่คือสิหนักเติบครับฝนคืนนี้ครับ ไทยนี่คือสิผลกระทบหนักเติบกับคืนนี้ เอาครับหลับฝันดีครับทุกคนครับ สิฝันดีหรือฝันร้าย มันสิตกแห้งสำใดครับนี่ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม